สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คุณเคยสงสัยไหมว่า มิจฉาชีพหรือไอ้พวกแฮกเกอร์เนี่ย มันจะแฮก แฮกไปทำไม มิจฉาชีพแฮกไปทำไม เออ คุณเคยสงสัยไหมว่า ในเมื่ออีเมลอะ สมัครฟรีได้ แล้วเขาจะแฮ็กของเราไปทำไม คือบางคนน่ะ โดน โดนแฮ็กอีเมลไปโดยที่ยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มันจะมาแฮ็กของเราไปทำไม ในเมื่อ Yahoo เอ็ม เอส เอ็น เว็บไซต์ที่ให้บริการอีเมลฟรีก็มีเยอะแยะ ทำไมเขาต้องแฮ็กของคนอื่น บัญชีออนไลน์อ่ะของคุณน่ะมันมีค่า โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณน่ะเป็นคนรวย หรือเป็นบุคคลมีชื่อเสียง หรือเพื่อนเยอะ หรือสวย อ่ะ สวย มิจฉาชีพเนี่ย ต้องการจะใช้ประโยชน์จากอีเมลของคุณในหลายรูปแบบ หลักๆเลยเนี่ย บัญชีอีเมลที่ถูกแฮ็กเนี่ยนะ มิจฉาชีพก็จะใช้อีเมลเนี่ยไปแฮ็ก Facebook แฮ็ก ไลน์ แฮ็กอะไรต่ออีกทีหนึ่ง หนึ่งเลยนะ ถ้าคุณน่ะเป็นดารา ส่วนใหญ่คนที่จะโดนแฮ็กเนี่ย มักจะเป็นพวกแม่ค้าออนไลน์ คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ หรือคนที่ทำธุรกรรมทางเน็ต หรือคนที่มีชื่อเสียง ดาราที่มีชื่อเสียง นักกีฬา นักกีฬาดังๆ นักการเมือง นักกีฬา บุคคลมีชื่อเสียง หน่วยงานราชการ อีเมลที่เป็นของหน่วยงานราชการ บัญชีออนไลน์ทุกบัญชีล้วนมีความสำคัญ โดยเฉพาะอีเมลของทางมหาลัย อีเมลของสรรพากร อีเมลที่เป็นของบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งอีเมลเหล่านี้นะ มันจะส่งผลกระทบ อีเมลพวกเนี้ย แนวโน้มอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะส่งผลกระทบต่อร่างกายและทรัพย์สิน และอาจจะนำไปสู่การโจรกรรมถูกดูดเงินในบัญชีธนาคารจนเกลี้ยง เป็นเรื่องที่ควรตระหนักและควรจะหาความรู้เพิ่มว่า เมื่อมิจฉาชีพอะแฮ็กอีเมลของเราได้อะมันจะมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในบางคนน่ะ การที่มิจฉาชีพเนี่ยพยายามจะแฮ็ก อีเมลของคุณน่ะ เพราะเขาต้องการจะเข้าไปค้นข้อมูลส่วนตัวของคุณ มิจฉาชีพหรือ อ่ะ ใครก็ได้ที่มันไม่ชอบ มันไม่ชอบและมันเจตนาร้าย การที่มีคนพยายามจะแฮ็กอีเมลของคุณน่ะ มันแปลได้ว่ามีคนต้องการที่จะเข้าค้นข้อมูลส่วนตัวของคุณ ชื่อนามสกุล ข้อมูลที่คุณน่ะเคยแชทคุยกับ อ่า ใครก็ได้ อาจจะเป็นเมียหลวง แต่จริงๆเท่าที่เอ๋เคยคุยกับลูกค้าที่เขาเป็นเมียหลวงอ่ะ อ่า เขาจ้างแฮกเกอร์ให้แฮก ให้แฮกอีเมลผัว เพราะเขาอยากรู้ว่าผัวเขาอ่ะคุยกับใครบ้าง เขาอยากรู้ว่าผู้ชายเนี่ยมันแอบไปคุย กับใคร หรือแอบทำอะไรลับหลังเขาบ้าง หมายความว่า เมื่อ เมื่อมีการแฮ็กอีเมลเนี่ย หมายความว่าบัญชีของคุณน่ะมีคนต้องการจะตรวจสอบ ซึ่งอาจจะเป็น เมียหลวง คนใกล้ตัว เพศตรงข้าม ทหารหรือตำรวจอะไรก็ตาม ซึ่ง คนคนนั้นน่ะที่พยายามแฮ็กอีเมลของคุณน่ะ เขาอาจจะต้องการชื่อจริง นามสกุลจริง เลขบัตรประชาชน รูปถ่าย รวมไปถึง เอ่อ เอกสารที่คุณน่ะเคยคุย อาจจะต้องการขโมยเอกสารสำคัญที่คุณน่ะ เคยส่งให้กับเพื่อนๆในอีเมล คุณอาจจะตกเป็นเป้าหมายของการสอดแนม มีคนที่จ้องคิดร้ายคุณอยู่ และต้องการจะ สะกดรอยตาม หรือมีแผนการร้ายที่จะล้วงความลับหรือล้วงข้อมูลของคุณมาข่มขู่ เช่น เอ่อ เขาอยากรู้ว่าในอีเมลของคุณน่ะมันมีอะไรสำคัญไหม มี อ่า คลิปโป๊ คลิปการร่วมรัก คลิปที่คุณ make love กับเพศเดียวกัน คุณเป็นตุ๊ดไหม คุณเป็นเกย์ไหม คุณเป็นเลสเบี้ยนไหม อะไรประมาณนี้ แต่หลักๆแล้วมิจฉาชีพอะ จะพยายามแฮ็กอีเมลของคนคนนั้น เพื่อที่จะสวมรอยเป็นคนคนนั้น แล้วไปยืมเงินกับเพื่อน มิจฉาชีพเนี่ยจะพยายามแฮ็กเอาบัญชีของคนอื่น เพื่อขอข้อมูล อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เพื่อที่จะขโมยเงิน เพราะตอนที่คุณสมัคร internet banking เนี่ย คุณอาจจะใช้ อีเมลนี้ในการเชื่อมต่อข้อมูลกับทางธนาคาร ซึ่งอันเนี้ยเอ๋คิดว่าปกติแล้วอ่ะ มิจฉาชีพอ่ะมันจะปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วก็ส่งอีเมลมาคุยกับคุณซะมากกว่า เช่น มิจฉาชีพปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกร แล้วก็ส่งอีเมลมาขอข้อมูลส่วนตัว ขอรหัส โอ ที พี ขอเลขบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตาม ส่วนหนึ่งเนี่ยการเข้าถึงอีเมลเนี่ยจะทำให้ จะทำให้เข้าถึงบัญชีทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เช่น เมื่อเขามีเมื่อเขาแฮ็กอีเมลคุณได้เนี่ยเขาก็จะสามารถแฮ็กบัญชี Facebook ไลน์ Twitter ไฮไฟ หรือ เอ่อเว็บอื่นๆ ซึ่งก็จะสวมรอยเพื่อขอยืมเงินเพื่อนใน Facebook หรือเข้าไปสะกดรอย ว่าคุณน่ะมีการคุยกับใครมากผิดปกติ เช่นถ้าเขาสืบรู้ว่าคุณน่ะมีสามีแล้ว แล้วเหมือนเหมือนกับว่าคุณน่ะอ่ามีสามีแล้วนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนรวย มีสามีแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาแฮ็กข้อมูลของคุณได้แล้วเขาค้นพบว่าคุณน่ะแอบยักยอกเงินบริษัท คุณน่ะแอบคบชู้อะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งก็นำไปสู่การแบล็กเมล์การข่มขู่ได้ คนร้ายต้องการข้อมูลส่วนตัวของคุณ หรือความลับของคุณ หรือไม่ก็คนร้ายอาจจะพยายามหาชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน ซึ่งคนร้ายในที่นี้อาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าอริเก่า หรือคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็ได้ เจ้าของเจ้าของบัญชีเนี่ยหรือเจ้าของอีเมลเนี่ยอาจจะไม่รู้ไงว่ามิจฉาชีพอะกำลังต้องการจะปลอมตัวเป็นคุณ ก็ได้นะ เช่นมิจฉาชีพอะ ไปแฮ็ก เฟซบุ๊ก ผู้หญิงสวยๆ แล้วก็เอา เฟซบุ๊ก ของผู้หญิงสวยๆ ไปหลอกผู้ชาย แล้วก็หลอกให้เขาโอนตัง โดยที่คนร้ายเนี่ยขโมยรหัสบัญชีของคุณมาได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงอะไรได้ในหลายๆอย่าง คนร้ายอาจจะต้องการขโมยรหัสผ่านบัญชี internet banking ทีเนี้ยคนร้ายอ่ะก็อยากจะดูดเงินในธนาคารคุณน่ะ วิธีที่เขาจะทำได้ดีได้ง่ายอ่ะเขาก็ต้องพยายามแฮ็กอีเมลคุณให้ได้ และเมื่อแฮ็กอีเมลคุณได้เนี่ยการจะแฮ็กอย่างอื่นก็ไม่ยาก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าคุณอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือทำงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ข้อมูลในอีเมลของคุณอ่ะ มันจะต้องมีความลับบริษัท เช่น อาจจะเป็นฐานบัญชีหรืออะไรก็ตามที่ว่าสรรพากรอ่ะ เขากำลังสืบอยู่ก็ได้ว่าบริษัทเนี้ยหนีภาษีหรือเปล่า หากคนร้ายมีความสามารถทางด้านอินเทอร์เน็ตน่ะ มันน่ะจะใช้อีเมลของคุณน่ะ ปล่อยไวรัสให้กับเพื่อนๆที่มีรายชื่ออยู่ในอีเมลของคุณ คนร้ายจะสร้างมัลแวร์และแพร่กระจายไวรัสตัวเนี้ยไปยังอีเมลของเพื่อนๆของคุณ หรืออาจจะมีบางอย่างที่มากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มิจฉาชีพเนี่ยที่ว่ามันทำอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ คือเว็บพนันออนไลน์ทำ เพราะว่าเอ๋เคยเจอนะ อ่า มัน มันอะแฮ็ก แฮ็กไลน์ แฮ็กเฟซบุ๊กของคน ของคนอื่น แล้วมันก็เอาไปปล่อยไอ้เนี่ย ชวนเล่นพนันออนไลน์ มันแฮ็ก อ่า มันแฮ็กเทเลแกรมเอ๋ แล้วก็เอาไปชวนคนเล่นเว็บพนันออนไลน์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจุดประสงค์ของคนพวกเนี้ยก็คือเป็นจุดประสงค์ที่ไม่ดีนั่นเอง คือไม่ใช่จุดประสงค์ที่ดีอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเตือนภัยแค่นี้แหละค่ะ